สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน STLD เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ งานติดตั้ง Bi LED รุ่นยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ย ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเลือกตัวนี้กันเยอะเลยนะครับ นั่นก็คือ Bi LED ST Blue นะครับ Multi Chip Bi Beam LED นะครับ 55 วัตต์นะครับ โดยรถที่มาติดตั้งในวันนี้นะครับ เป็น Toyota Vios Gen 2 นะครับ นี่ก็ลูกค้าเลือกเป็น Standard Edition นะครับ จะเป็นฝาครอบแบบเนียนๆ ใสๆ เคลียร์ๆ แบบนี้นะครับ นี่งานก็จะเคลียร์ๆนะครับ ตัว ST Blue เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือจะได้หน้าเลนส์ที่เป็น blue นะครับ จะมีความคมๆ เข้มๆ แบบนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะครับ ด้านคนขับนะ อันนี้ลูกค้าก็เบิกโคมเทียบมาด้วยนะครับ เปลี่ยนโคมมาก่อนหน้านี้ทำให้โคมเนี่ยยังใสกิ้งอยู่เลยนะครับ ก็จะมีความเหลือบ blue อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ Devil Eye นะครับ ตัวนี้จะเป็น ความ blue ของตัวหน้าเลนส์นะครับสำหรับตัว ST Blue นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเดินทางไกลมาจากนครปฐมนะครับ มาติดตั้ง ST Blue นะครับ แล้วก็จัดชุดใหญ่เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ นี่ด้านล่าง ตัวทีเด็ดของที่ร้านนะครับ นั่นก็คือไฟตัดหมอก Bi LED Projector GT นั่นเองนะครับ โดยอันนี้เนี่ยก็คือจะติดเป็นงานตรงรุ่นนะครับ แทน ตัดหมอกของเดิมของโรงงานที่ไม่สว่างนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยใส่เป็นอ c เซสซอรี่มานะครับ ตัวตัดหมอกตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวไฟหน้าให้ดูก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับ 1 2 3 นี่ แสงที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นแสงจากไฟหน้าเปล่าๆนะครับ เพราะว่าตัวตัดหมอกนั้นผมยังไม่ได้เปิดนะครับ จะเปิดเฉพาะไฟหน้านะครับ นั่นก็คือแสงจาก Bi LED ST Blue นะครับ เปล่าๆเลยนะ จะเห็นได้ว่าความคมความเข้มของแสงตัวนี้นั้นเหลือกินเหลือใช้นะครับ ต้องใช้คำนี้ cut off ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือ blue cut off นะครับ ที่จะคมเข้มตลอดแนวนะครับ แล้วก็ลากยาวจนสุดทั้งซ้ายขวานะครับ เนื่องจากโคม Vios ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ความกว้างของโปรเจคเตอร์ที่แสงออกไปเนี่ยมันก็เลยสะท้อนมุมด้านในเนี่ยออกมานิดนึงนะครับทำให้จะเกิดเป็นแสงรุ้งด้านหน้านิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น cut off นะครับสำหรับ ในรุ่น ST Blue นะครับ นี่ เรียกได้ว่าคมเข้มแบบสะใจเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ท้องแสงเนี่ยจะลงแน่นนะครับสำหรับ Multi Chip Bi Beam LED นะครับ คันนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างแสงนะครับ ก็พอดีเลยฝนกำลังเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ต้องขับกลับจากฉะเชิงเทรากลับนครปฐมนะครับเพราะนี้ลูกค้ายิงตรงมาเลยนะครับ แก้ปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับ อ่ะทีนี้เราดูเรื่องไฟหน้าไปแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอปิด แล้วก็เปิดรีวิวในส่วนของตัดหมอกบ้างนะครับ แสงที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ เป็นแสงจากตัดหมอกเพียวๆนะครับ เพราะว่าผมปิดไฟหน้าแล้วนะ ตัดหมอกเพียวๆสำหรับรุ่นโปรเจคเตอร์ในรุ่น Bi LED Projector GT นะครับ 5800K นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่าแสงเนี่ยก็จะเติมไปกับไฟหน้านะครับได้อย่างสวยงามเลยนะในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ GT นะครับ 5800K นะครับเอกลักษณ์เด่นของเขาเนี่ยคือจะเป็น Blue Cut Off ในโซนกลางนะครับแล้วก็ความคมความเข้มที่เขาจะตัด เห็นไหมครับตัดยาวเก็บพื้นหมดเลยนะครับ ไม่ให้ขึ้นไปแยงตาเลยนะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ย ใช้แทนไฟหน้าได้อย่างสบายๆเลยนะครับสำหรับ Vios Gen 2 นะครับที่ติดตั้งในรุ่นนี้นะครับเป็นงานตรงรุ่นด้วยนะ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆกับตัวรถเลยนะครับงานสวยๆ clean ๆเลยนะ นี่ก็เป็นแสงหน้ารถนะครับเดี๋ยวเราไปดูในรถกันบ้างดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ on ให้ดูนะ มาอยู่ในตำแหน่งคนขับเรียบร้อยฟิล์มหน้าของคันนี้นะครับลูกค้าติดมา50นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัดหมอกก่อนนะครับเปิดไฟหรี่กับตัดหมอก แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ Bi LED ก็จะติดทันใจนะครับไม่มีมารอชาร์จหลอดใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดแล้วติดทันทีนะอ่ะทีนี้ผมจะ ขอเฉพาะไฟหน้าก่อนละกันนะครับปิดตัดหมอกก่อนอ่ะอันนี้ก็พอปิดปุ๊บก็จะมืดสนิทนะครับเปิดปุ๊บก็จะติดทันทีนะครับแล้วก็เวลายิงไฟสูงเนี่ยก็จะยิงออกได้อย่างทันใจนะครับนี่1 2 3 1 2 3ตบแล้วมาทันทีนะครับไม่มีรอชาร์จหลอดใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ Bi LED การตั้ง cut off ของร้านนะครับอย่างที่เราแจ้งไว้ก็คือเราจะตั้งให้มันขนาดและเสมอกันที่สุดนะครับเวลาลูกค้าขับเนี่ยมันจะขับง่ายนะครับตามที่เราจะตั้งให้กับลูกค้าทุกคันนะครับอันนี้ก็เป็นฟิล์มในตัวรถเนี่ยจริงๆแสง 50-60 เนี่ยมันเอาอยู่สบายๆแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดเฉพาะตัดหมอกกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัดหมอกก็นอกตัวรถ นี่นะครับ แล้วก็ผ่านฟิล์มในตัวรถนะครับความเข้มนะครับก็ทำให้มัน drop ลงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ทำได้ว่า drop ไม่มากนะครับการใช้งานเนี่ยทั่วไปเหลือเฟือแน่นอนใช้แทนไฟหน้าได้อย่างสบายนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าของเดิมเนี่ยต้องเปิดไฟหน้าไฟตัดหมอกแล้วก็มันค่อนข้างมืดนะครับเราก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนมาเป็น Bi LED แล้วก็ลูกค้าอยากทำทีเดียวจบๆเลยนะครับก็ใส่ตัวตัดหมอกด้วยได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios Gen 2 นะครับที่ติดตั้ง Bi LED ST Blue นะครับ Multi Shift by Beam LED งานตรงรุ่นสำหรับ Vios นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เราติดตั้งโดยที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นกับตัวรถนะครับ โอเคครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันดูนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยลูกค้าได้เห็นแล้วเนี่ยทดลองวิ่งในตอนกลางคืนเนี่ยแสงจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไป test ได้กันดีกว่าครับรอบแรกจะเปิดเฉพาะไฟหน้าก่อนแล้วกันนะพี่นะ
ครับผม
จะลอง test ดู ระดับว่ากำลังดีประมาณนี้จะไม่สูงเกินไปนะครับเพราะรถพี่จะทรงด้วย
อ่าฮะ
เป็นยังไงพี่เมื่อเทียบกับ
ต่อไปเนี่ย
หลอดเดิม
สว่างกันเยอะเลยครับ
<laughs> สว่างกว่าคมกว่าเยอะนี่ขนาดเฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะพี่นะ
ครับ ครับผม
ตรงมาได้เลยครับ ฟูคัตออฟก็จะเก็บกว้างหมดเลย
ครับ
แล้วพี่ลองไฟสูงดูครับ
อืม
เนี่ย สบายพี่ชั้น 2ชั้น3
ครับผม ครับ
เหลือๆ เดี๋ยวพี่ลองเป็นตัดหมอกก็ได้ครับ ทีนี้ลองปิดไฟหน้าก็ได้พี่
อืม
อีกรอบหนึ่งลองดูว่า เปิดเฉพาะ ตัดหมอกอย่างเดียววิ่งเนี่ยเป็นยังไง ใช้แทนไฟหน้าได้เลยแหละ
ครับ ว่างครับ
<laughs> จริงๆวิ่งนี่แบบไม่ต้องเปิดไฟหน้ายังได้เลยสบายๆเลย
อืม
ตั้งเก็บพื้นแบบหมดนะครับ แสงมันก็จะอยู่แค่ โซนพื้นอย่างเดียวนะครับจากที่ผมตั้งให้ สบายตัวนี้จริงๆจะเจอฝนถนนดำอะไรนี่บอกเลย สบายๆเมื่อกี้ก็ฝนเริ่มลงเม็ดนะเผื่อพี่กลับไปอาจจะ
เออ
ได้เจอด้วยได้ลองเลย
ลองเลย
เพราะตัวนี้ค่า K ของไฟ ST Blue กับตัว GT เนี่ยมันค่อนข้างแมทกันเวลาเปิดปั๊บมันจะไปในโทนเดียวกัน นะครับ อาจจะลองเปิดไฟหน้าได้พี่เป็น double เลย มันก็จะเติมเพิ่มแล้วก็พุ่งไปได้อีก นะครับ โอเคนะครับพี่กับเรื่องระดับครับ
ครับผม ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ได้วนกลับที่เดิมได้เลย ขับกลับนครปฐมนี่ได้ test แน่นอน <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นการจบงานรีวิวนะครับสำหรับ Toyota Vios Gen 2 นะครับที่ติดตั้ง Bi LED ST Blue นะครับ Multi Chip Bi Beam LED ขนาด 55 วัตต์นะครับกับไฟตัดหมอก Bi LED Projector GT นะครับตัดหมอกที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับกับร้าน STLD Headlight นะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับอยากแก้ไขแบบรถคันนี้บ้างนะครับอยากติดตั้ง Bi LED แบบนี้บ้างหรืออยากจะสั่ง หรืออยากจะติดตั้งตัวตัดหมอก GT ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรกับไลน์เนี่ยจะเป็นอันเดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ 0623425550 นะครับจะสะดวกโทรหรือ จะ add ไลน์คุยทางแชทก็ได้นะครับ แล้วก็ ฝากในเรื่องของแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับก็จะเป็น ST LED Headlight เช่นกันนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคแล้วก็ร้านอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านใดที่อยากมาติดตั้งแบบคันนี้นะครับก็ทักมาได้เลยนะโอเคผมจะได้ส่งลิงก์ location ให้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นรีวิวสินค้าตัวไหนหรือจะเป็นรีวิวงานติดตั้งของรถคันไหนเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ